สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมทั้งสองป้าเม้า สบายดียามค่ำยามแลงนะคะ ท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเด้อ เอฟ ซีผู้ที่เขามาเบิ่งมาชมใหม่
ของดีโดบ ของดีโดบกระเพน้ำจ่อยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเด้
ช่องหนึ่งเนาะ บ่ได้โดบซะ
อ
อย่านอนบ่รับเมื่อคืนตาข้า อยากกินช่องเดียวแต่เช้าๆเอา
เป็นไง
พากระดบกาแฟ
สาวจ่อยเบิ้ลสาม
สบายดีพี่น้อง
อืม
อีเมลว่ามึงอยากกินได้
อืม
ว้ายบ่กินบ่ได้เอาข้อกระแพ้
ตัวคาดไว้ยังอีกให้หนึ่ง
อีเมใหญ่ดำญาติมันเบิดไว้
คือสิพอดีคือสิพอดีกับเลิกแล้วแล้วให้
อยากเบิ้ลสี่ปลาดำเลยว่าอยากกินได้ว่ากินยังโพดเรือมันก็สิเบิดมื้อเดียวแหละว่าซะ
กินเดือเดียว กินเดือเดียว กินทีเดียวสี่ห่อสามห่อ
โพดโพ ข้อกาแฟก็สิข้อพี่ลึกพี่ล่ำ
อืมจากเบิ้ลสี่ซองปลาตัวมันบูบีหัวใจติจ้อยวะ
ยันหัวใจเต้นเอาน้ำบ่ทันนั่นดอก
มันซื่อๆอยู่ฮะบ่ฮู้ซึกยังเพราะว่า
จะว่าหัวใจเต้นซ่าแหละปะจ๊ะ
จัก
บ่ฮู้ซึกยังถามถามเพิ่นนั่น
น้อยบอดเต้งเจอ
<laughs>
พ่อบ่เต้น เฮ้ยครับมันซื่อๆนี่มันใกล้สิ เย็ดสมเละเลยเฮ้ย
หัวใจห่อบ่เต้นโอ้ย อันแล้วคนบ่มีความหักมันแนวนั่นแหละ
มันมีแพงมา
เออ
สบายดีพี่น้อง
เพียงไปหิว
สบายดีจ้า
สบายดี พี่น้อง
มันมีแพงขนาดเต้นตึก
นะ
เออเขามีเพลงใครแน่มีเพลง
คันมีเสียงเพลงจังเต้นหัวใจนะ
มีแพงมันดีมันเต้น
โอ้ย
ม่วนเด้
จ่อยเอ้ย คันมีเสียงเพลงจังดีดว่าสั้นหัวใจนะ จังเต้นตึบๆขึ้นมาว่าสันคันบ่มีเสียงเพลงนะซื่อๆอยู่ว่าสัน เออแบบนี้ก็มีเนาะ เฮ้ยหัวใจโตนำมักอันความบันเทิงปะน่ะบ่เฮ้ย คันเห็นผู้บ่าวได้สะ บ่เฮ้ย
ให้นั่งอยู่ได้ให้ผม สี่ห้ามื้อพอดีเนาะ คุณได้นะอยู่คุณได้คนนั้น
อืม
โอ้
เอ้ยได้เบิดนี่ได้เบิดแถวนี่นะ
แม่
ได้เบิดแถวนี่นะ
ก็อยากคอยอยากเครื่องเนาะ
อืม
เอ๊ะนะ
ให้มันแล้วแล้วแหละแถวนี่
นี่นะนี่นะ นี่ซุ่มนี่นี่นี่
บ่เฮ้ย
ต้นนี้ก็ได้ที่นั่นนี่นี่นี่ต้องให้ได้วัดนี่
อืม
ได้วัด เพราะอยากคออยากเครื่องก็ได้ฮะ
มาเตอ
อ่านักสักคือ อ่า แค่นี้คือข่าวตรงวะ
สะใจสู้สู้ สู้ๆกินกาแฟหลายซอง <coughs> หัวใจก็ยังซื่อๆอยู่ว่าซาน
หัวใจหัวใจปล่อยหัว
หัวใจมันตายแล้วบ่
โอ้ยหัวใจบ่ได้ตายเด้อ
หัวใจบ่ได้ตาย
หัวใจเบิดตายพี่น้อง
เออยังเต้นอยู่
เต้นอยู่
แต่เต้นซ่าบ่เฮ้ย
อืม
ปกติ
ปกติ
เฮ้ยตี
หัวใจแม่ใส่ห้องนอน
คือซื้อกรุ๊ปคือกันแท้สองคน
ไม่ได้ใส่ก่อน
บริษัทเดียว
บริษัทเดียว
บรรยากาศยามมื้อแลงเด้อ
เธอได้สิบห้านี่ว่าตัวนี้สิบห้าพันตัวนี้ร้อย
ได้แม่ยายเขียว
โอ
คือกันนะ
้
ที่หานะได้สามสิบสามพวก
อีหยังเอื้อย
ฮะ
กรุ๊ปนี่
อ้าว
ผมว่าหงเองนี่ร้อยหนึ่งหงเองนี่
เออบัตรมาใหม่เพราะว่าเศร้าหาหนึ่ง
เออ
เออเฮาว่าสิเอามาขายเศร้าหา
เดี๋ยวนี้เศร้าหา เดี๋ยวนี้เศร้าหาหนึ่ง
อืม
เศร้าหาเฮ้ย
อันนั้นก็ย่านบ่ได้ค่ะว่าพลาดสามสิบสองสามสิบสาม มาใหม่พออุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ขายเศร้าหาเบื่อย
เออ
อ่ะเบิ่งปลาดำกับสาวจ่อยดำนา
แม่เคี้ยว แม่จะเคี้ยวคล้ายบ่คือกัน คนนี้ร้อยคนนี้สิบห้า
บอ เล่าซื้อถือเล่ากับขายถือเล่าซื้อแพงเล่า
เนาะ
อืม
กับขายแพง
มันเป็นส่วงเด้เฮ้ย
เออ
เออ
ซื้อแพงขายแพงซื้อถือขายถือ
เอ้เฮ้ยเอ้ซื้อแต่มือขึ้นเฮือนซะแมว
อืมพูดแต่ปีใหม่แต่มันออกมาใหม่
เออต้องออกใหม่
ออกมาใหม่แล้วร้อยหนึ่งใช่แล้ว
มันออกมาใหม่แล้วมันแพง
เออ เออ
บัดนี้พอมันมาหลายมันทับถมกันแหละเขา
เดี๋ยวนี้มันหลายเลย
ซื้อนะซื้อน้ำ
ก็ขายถือบัดนี้
เอติกขายร้อยหนึ่ง
อื ม
เดี๋ยวนี้มันหลายเลย
ออกใหม่ครั้งแรกพี่น้องครั้งแรกมีภายได้
อืมอืมอืม อืม
มือขึ้นเฮือนแล้วซื้อเฮ้ยเฮ้ย
อืม
แกก็ซื้อน่ะสิบห้าคือกันน่ะอยู่เฮือนก็
รับแข้งนะกระตุกก็ได้นางในน่ะ
จะว่า ถือประบุญประสินวัดแห่
เนี่ยไปบุญไปชิ้นเธอแพงอีกบ่เฮ้ย
<coughs> ได้จังไห้ล่ะเฮ้ย
ฮะ
ดำนานี่
จักดิ
จักฮะ
แล้วไห้นี่คือสิได้ขึ้นเนาะ คือสิคำพอดีอยู่
ฟ้าเพิ่นคือเห็ดขี้เพชรอ่ะ
มันให้มันให้ยาวเด้ไห้นี่
แม่นหายา
นี่ให้ยาวเลี้ยวไปเห็นเบากับน้อยๆหนึ่ง
ซูมเอาให้ซูมเอาน้ำมันสกัดจะเห็นครับ
โอ้ยหูจักอีกได้บอกว่าเมาซุ่มเอาเฮ้ย
บ่เอเคยถ่ายนะเอเอถ่ายถ่ายใกล้ๆซูมเอาสิใกล้ๆก็ได้
ซุ่มกล้อง จ้าขอบใจมากจะซูมให้ ซูมให้เบิ่งค่ะ
เอถ่ายใกล้ๆเอก็ซูมเข้ามาถ้าอยู่ใกล้ๆก็ซูมไปใกล้
ดี ซูมเข้ามาเพิ่นว่าอ้าวซูมเข้ามาค่ะ
ยุบขมายุบขมาบอย
อันนี้เป็น
อืม
บอกกับตันอยู่สวนเบื้องพุ่น คันซุ่มเข้ามานี่มันก็สิมัวๆเนาะ
เขาคือเอาแต่สีเดียวเนาะ เขาคือเอาสีเดียวกันว่าสีอื่นบ่มีบ่
มีเนี่ยอื่นหักหักไม่ยายเคี้ยว
บ่บ่มีแต่สีนี่
หักไม่ยายเคี้ยวนั่นได้แต่ซีนี่
เขาเห็ดแต่สีนี่เฮ้ย
บรรยากาศ ตามทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อ
บอคนอื่นเอามาขายก็มีอยู่หลาย
บ่
แลง
ซี
เฮ้ยให้พงมีได้สีนั้นสีนี้มีได้ให้พงน่ะมีได้ มันจะสีเดียวกันมันก็ลงกันเนาะ
โตคือบ่เอา <coughs> บิ๊กตัวนั้นมันจังเด่นกว่าหมู่
มีแต่
อ้าวตัวใส่กูปีน่ะสีแดงสีชมพูน่ะ
มันเท่แล้วติติอยาก
บิดนะเฮ้ย
อย่ามามาเนี่ยใช่
มาเหี่ยวใส่กับไปตบหมอนี่
<laughs>
หมดแล้วเอ็นอย่าทิ้งเลยสอยเนี่ย
เหยียบทิม
อืม
มาเหี่ยวใส่แล้วเหยียบทิมบ่พอใจ
เออ ปลาปลานั้นน้ำหน้า
เหยียบไป
เฮ้ย
บ้าน
ถือไม้คัดแต่สิขาดเนาะ
มากับพวกพวกได้มาแบบเป็นเหนียวแดกใส่มามามาเถอะ
เฮ้ย โตโต โตคือบ่ไปเอาห่อแผบน้ำเองสีชมพูสีผ้า
เก็บไว้ให้เด้อ
เออมันจะแปลกหมู่ โตผู้อยากแปลกหมู่
ที่ว่าจะเอาตากหมูแหละสองซีคือกันมักซีคือกันลง
ตอนนี้ยำแรง ท้องไห้ท้องนาก็กว้างดีพี่น้องสบายตาเนาะ เวลาเบิ่งเวลาส้มโอ้โชย
อันนี้ก็ใส่กันห่อนอยู่ได้
บ่เฮ้ยเอื้อแต่มันแดงเนี่ยมันสิแตกอยู่นะ มันใส่แล้ว
เออให้ดำม่วนอยู่เนาะ พวกน่ะปัดปัดแตกแตก คือว่าขาดไว้หึงเลยมันอันนั้นบ่ แน่ว่าว่าดำม่วนจะคือแข็งเลย พอไล่น่ะนะบ่สมควรตายก็ตายไข่สองมื้อ ไข่สองมื้อสามมื้อ เอาว่าพื้นคุณนอนตายกันยังบ่สมควรแล้วนะเว้ย อยู่ดีๆก็นอนตายเนาะ
สีลงดำอีกก่อนพี่น้อง
ครับแต่พอลง
ไปหน้าเนื้อมือได้กับแม่งตะโอดเหาะ
ตะเวนค่อยค่ำลงมาแล้ว ตะเวนค่อยค่ำเสียงเขียดตะแอกห้อง
แล้วก็อีกตัวไหน มันถ่าพังแต่เสียงโปงอีหลีนี่วะ
ไม่ง่วงนะ
คันโบโปงมันก็โบอีกแม่งง่วงนะ
ใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้องใกล้แล้ว
ได้ยินเสียงโปงเลยอีกโลด
อืม สาวแพงขึ้นก่อนล่ะ เดี๋ยวน้องบูมสิยากยำคำ เผาห่าน หนึ่งเข่าป่อไฟพร้อม ให้เจ้าแพงเมื่อก้อนวะ เดี๋ยวสิลงไปสางตุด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 
สบายดีพี่น้องด้านนั้น นาแรง
สบายรอบสอง
เตนตกดินพี่น้อง
เมื่อยบ่เฮ้ย
บ่
อืม
แต่ประดำหน้าใต้นะ
บ่ได้มัน สามสอง
ประดำหน้าใต้พี่น้องไม่ต้องอดฮอดโอด
<laughs>
ถ้าไม่ต้องบ่ฮอดบ่ยอมเมื่อใด
แม่งจะอดห้องอดอด
แม่งตะอูดบ่ห้องบ่ยอมมือ
บ่ยอมคืนให้แต่ให้หน้า
เว้ยบ่ห้องนะเฮ้ยแล้วให้
บ่ห้องมือนี่ ผ้าขึ้นโลดแหละ แม่งตะอดบ่ห้องบ่
แล้วให้
สู้สู้
เมื่อ สู้ๆค่ะ
สามสี่สองมันจะเมื่อย
สู้สู้
<laughs>
แต่แล้วลง พาพาลงข้ามโพด
กาแฟดีด
มันบ่ฮู้ซึกจังซั่นนะนี่เหรอ
แพ้จะแพ้ดีพี่น้อง
ไม่เมื่อยค่ะกาแฟดีด
ของแท้เนาะ
จะบ่ได้เมื่อยนะ
น่านเห็นบ่มึงดูพี่น้อง
พอเห็ดอยู่นะ พ่นมันแดดพ่นมันเสมื่อย
อืม
เออ คันมันแดดนะโอ้ยฮ้อนล้างป่าป่า
โอ้ยจะได้ขายจากห้อง
ถึงฮ้อนล้างถึงคันต้นโตคันล้างยิกๆมาเลย
เอา
อืม
เรื่องเธอจนอาบน้ำได้
อยู่หน้ามาบรรณาการเด้เธอลงไปแม่แอบน้ำหวยมันฮ้อน
ตอนน่ะเนาะ
เย็นเย็นอืม
ซุมเฮาก็ลงแม่คือกันแหล้วมันโพ
กับเขาน้องปีน้องอันน่ะโอ้ยห่อนแห้งอะไร
เปียกเข่าได้ให้
หน้าเนื้อน่ะหมักห่อนบ่แม่นเว้า
ฮ้อนฮ้อน
ลมบ่เขาหาว่ะ
หน้าทงน่ะปลาอ้อมหวย เออหน้าทงนี่มันโล่งมาแต่ภู
แมน
นี่มัน
หน้าเนื้อปลาอ้อมเบิด
อืมมันละห่อนบัดนี้
ฮ้อนบาดนี้
อยู่หน้าน้องสโนก็เย็นคือกัน
ตัว
อากาศดีหน้าน้องสโน
เสียที่แต่ปลานะฮะแล้วไปกัด ดอนต้นนั่นน่ะ
ว่าได้
ท่านบกกั้นแห่งสีเย็นกว่าหัน
ดอนบ่าวแหวกนะบ่
อ่า
มันบ่ค่อยได้เขาจูดบางแรงนี่ ป่าบางบาง
อืม
ท่านป่าตัวหนาบกกั้นแห่งสีเย็นแถวเถียงน่ะ แห่งแนมเห็นเบิด
จูดปลาเป้ามันปีนี้มันบ่กินใบ
เห็นเบิดเนาะ
แนมเห็นเบิด
บ่สุด
อันบงนั้นเต็มเบิดหัวเบิดห้องเขาว่าบง
โอ้ยย่างขวมหวยนั่นสาวใหญ่ลงมาใส่เป็นจากจาก
โอ้ย ปลูกหมากกระโพดที่ได้กินมันกินเบิด
คลิปนี้พระเบิงพระส้มเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้า
มวนมวนไปเด้อดำนาเด้อ
ป้าเมาสิลงไปสางซอยกันแล้วก็ฝ้าเอาขึ้นเนาะพี่น้องเนาะคำล่ะ
มวนมวนมวน
พอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินคำนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า